สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับครูบีทอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูบีทจะพาเด็กๆมาเรียนหน่วยสรรหาผีเสื้อนะคะ แล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาบอกถึงที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ ก่อนอื่น เดี๋ยวคุณครูจะพาไปชม อะไรนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูซิอะไรเอ่ย นี่คือผีเสื้อ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ผีเสื้อแสนสวย แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าผีเสื้อเนี่ยอาศัยอยู่ตรงไหน ผีเสื้อนะคะ ส่วนมากแล้วผีเสื้อเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามกิ่งไม้ ต้นไม้นะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ตามอากาศ ผีเสื้อจะเกาะอยู่ตามใบไม้ ต้นไม้และกิ่งไม้นะคะ แล้วก็จะบินอยู่ตามอากาศ เด็กๆเคยเห็นผีเสื้อไหมคะ เก่งมากค่ะลูก เด็กๆทุกคนเคยเห็นผีเสื้อ ผีเสื้อก็จะบินอยู่ตามอากาศใช่ไหมคะ บ้านใครที่มีดอกไม้สวยๆเนี่ยค่ะ ผีเสื้อก็จะบินมาดมดอกไม้มาผสมเกสรดอกไม้นะคะ แล้วเวลากลางคืนผีเสื้อก็จะไปเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ เพื่อที่จะพักผ่อนเกาะอยู่ตามใบไม้ นะคะ แล้วเวลากลางวันผีเสื้อก็จะบิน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 ลอยไปตามอากาศนะคะ เพื่อที่จะมาผสมเกสรต้นไม้ดอกไม้นะคะ ให้ดอกไม้เนี่ยบานสะพรั่งสวยงาม ผีเสื้อก็จะมีประโยชน์ให้ความสวยงาม ให้ ความเพลิดเพลินนะคะ เรามองแล้วก็จะสบายตานะคะ ผีเสื้อนี่ถ้าเด็กๆเห็นผีเสื้ออยู่ตาม ต้นไม้ใบไม้หรืออยู่ตามอากาศ อย่าไปวิ่งไล่จับนะคะ เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยจะทำให้เราเป็นผื่นคันได้ ถ้าเราโดนผีเสื้อเพราะผีเสื้อจะมีขนอ่อนๆอยู่ตาม ปีกของผีเสื้อนะคะ แล้วคุณครูก็จะพาเด็กๆไปชมคลิปเล็กๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องผีเสื้อกับดอกไม้วิเศษ ณ ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีสวนดอกไม้เล็กๆ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าผีเสื้อทั้งหลาย ทุกตัวอยู่ด้วยกันและดูแลกันมาตลอดระยะเวลายาวนาน แต่แล้ววันหนึ่ง เกิดฝนตกหนักและมีลมแรง ทำให้ผีเสื้อทุกตัวต้องรีบกลับเข้าไปอยู่ในดอกไม้ มีผีเสื้อน้อยตัวหนึ่งกำลังจะบินเข้าไปในดอกไม้ ลมได้พัดมาแรงจนทำให้ผีเสื้อน้อยพัดปลิวหายไป ผีเสื้อน้อยปลิวลอยมาไกล จนได้พบกับที่ที่หนึ่งที่ผีเสื้อน้อยก็ไม่รู้จัก ในขณะที่ผีเสื้อน้อยกำลังบินอยู่ ก็ตกใจ เมื่อเห็นทุ่งดอกไม้อันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน และดอกไม้ที่ไม่มีสี หลังจากนั้น ผีเสื้อน้อย ก็ได้บินไปเกาะดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีเหลือง และบินไปเกาะดอกไม้ที่ไม่มีสี ทันใดนั้นเอง ดอกไม้ที่ไม่มีสีก็กลายเป็นดอกไม้สีส้มสวยงาม หลังจากนั้นผีเสื้อน้อยก็บินไปเกาะดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีน้ำเงิน และดอกไม้ที่ไม่มีสี ทันใดนั้นเอง ดอกไม้ที่ไม่มีสีก็กลายเป็นดอกไม้สีม่วงสวยงาม หลังจากนั้นผีเสื้อน้อยก็ได้บินไปเกาะดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีน้ำเงิน และบินไปเกาะดอกไม้ที่ไม่มีสี ทันใดนั้นเอง ดอกไม้ที่ไม่มีสีก็กลายเป็นดอกไม้สีเขียวสวยงาม หลังจากนั้นเมื่อผีเสื้อน้อยสังเกตทุ่งดอกไม้อีกครั้งหนึ่ง ก็พบว่ามีทั้งดอกไม้สีส้ม สีน้ำเงิน สีแดง สีม่วง สีเขียว สีเหลือง หลากหลายสี แล้วผีเสื้อน้อย ก็ได้ไปชวนเพื่อนๆ เพื่อมาชมดอกไม้หลากหลายสีสันด้วยกันอย่างมีความสุข
มารู้จักกับแม่สีกันเถอะ แม่สีสามสี แดง red เหลือง yellow น้ำเงิน blue แม่สีที่ผสม สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้ม สีแดงผสมสีน้ำเงิน ได้สีม่วง สีน้ำเงินผสมสีเหลืองได้สีเขียว
เด็กๆชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ และคุณครูก็จะมาบอกเด็กๆ ให้เด็กๆทำใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้นะคะทำใบงานให้สวยงาม แล้วก็ส่งคุณครูให้เรียบร้อย วันนี้พบกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ